15,000 บาทนะครับ เราซื้อไป 3,500 ก็ถือว่า ได้นะฮะ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะฮะ วันนี้มาอยู่กับฮีเตียเฮียตี้สายแจกอีกเช่นเคยนะฮะ หลังจากห่างหายกันไปนานมากมาย วันนี้นะฮะเฮียมากับเกม Treasure Attack หรือว่าเกมสาวถ้ำที่ทุกคนเข้าใจนั่นเองนะฮะ วันนี้เฮียเอาทุนมาแค่ 500 บาทนะฮะท่านผู้ชม ไม่ใช่อะไรฮะ ได้แค่นี้ฮะ ซื้อหวยหมด เดี๋ยววันนี้นะฮะเฮียจะทำให้ได้สัก 2-3 หมื่นมาดูกันว่าเฮียจะทำได้ไหมกับงบ
Okay.
500 บาทนะฮะ ก่อนอื่นเลยแค่แคะเคาะบ้าอะไรล่ะ วันนี้เปิดหัวไปที่ bet 20 เลยนะฮะ เดี๋ยวจะเป็นยังไงเพื่อนๆเอาใจช่วยเฮียด้วยนะฮะทุกคน จัดไปเลย ช่วงแรกเฮียขอวายหล่นมาบ่อยๆก่อนก็แล้วกันนะ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
มาแล้วจะไหลเป้า ไหลเป้า ไหลเป้าไหลเว้ย มาอีกวายต้องมาอีก มาอีกวายต้องมาอีก โห ไม่มานะฮะ ยิ่งไหลไปไม่สุดนะฮะ จังหวะนี้เฮียได้มา 488 นะฮะเพื่อนๆ รอบแรกถือว่า บ้าอะไรล่ะ รอบแรกถือว่าไม่เสียหายนะฮะสำหรับเฮีย เรียกได้ว่าเปิดหัวแบบเลิกงามยามดีนะฮะ หลังจากที่เฮียไปสะสมประสบการณ์มานานอยู่ในป่ามาหลายปีนะฮะ ถือว่าไม่เสียหายนะฮะ จังหวะนี้ พูดไปเรื่อยนะฮะเฮียก็ได้ มาอีกแล้วครับ อะไรเนี่ย scatter โอ้โห ไม่มา 422 นะครับ ช่วงที่ 2 ก็ถือว่ายัง พอสุดถูไทยๆนะฮะ แป๊บเดียวเฮียขึ้นมา 1,325 บาทแล้วเฮียจำเป็นต้องเปลี่ยน bet ก่อนนะครับเพื่อนๆ ชิงไปที่ 30 เบาๆ จังหวะนี้ ยังไงคูณ 3 คูณ 3 แล้วก็ไม่มา เอ๊ะ อะไรเนี่ย หัวทองๆแบบนี้ scatter ปะ เฮ้ย วาย scatter อีกตัวเดียวได้ปะ โอ้ไม่มานะครับ 660 เบาๆ bet 30 ก็ถือว่าโอเคนะฮะเฮียถือว่า ถูๆไถๆได้นะฮะ แต่เฮียรอจังหวะ scatter เข้าซะเหลือเกินมันจะมาให้เฮียสักตอนไหนเนี่ย ก็ หมุนต่อไปนะครับ สวยฮะลายนี้ scatter มาแล้ว2 วายเข้า โอ้โห ดอกนี้ 1,100 scatter มาเรียบร้อยครับ จังหวะนี้ไม่มาตอนนี้จะเอาตอนไหน รับเงินรางวัล mega ไปก่อนเบาๆ 1,191 บาท โอ้โห scatter มาดอกนี้ อ้าว ไม่ใช่เหรอครับเพื่อนๆ scatter มันต้อง4ตัวใช่ป่ะ อ๋อ เฮียหลอนเองนะฮะ ขออภัยนะฮะ เฮียเนื่องจาก ออกจากถ้ำมา ก็เลยเดือดๆดาๆหน่อยนะฮะแต่ไม่เป็นไรนะฮะเพิ่ม bet ได้นะฮะจังหวะนี้เฮียขอเพิ่มไปที่50ก็แล้วกัน scatter จะมาไหม scatter มาแล้ว2แต่ก็เงียบไปนะฮะไม่เป็นไรหมุนใหม่นะฮะ A 10 King คูณ2เฮียก็ลุ้นจังเลย โหจังหวะนี้ 2,400 เพื่อนๆโอ้โหวายดอกนี้สวยจัด
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
super mega เบาๆไปฮะ 3,279 บาทนะฮะ ถือว่าสวยนะฮะจังหวะนี้มันถึงเวลาแล้วนะฮะที่เฮียจะต้องซื้อ หรือเปล่า แต่ก็เพิ่ม bet ก่อนนะฮะเพื่อนๆ เพิ่ม bet ไปที่ เฮียได้มาแล้ว2เท่านะฮะของการซื้อ feature นะฮะเฮียก็ ยังเหลือที่จะทำทุนต่อนะฮะเฮียได้มา 6,000 เฮียซื้อไป 3,500 ก็ถือว่า ยังพอที่จะแก้มือนะฮะถ้ามันไม่เข้าแต่ว่า ระดับเฮียนะฮะฝึกฝนวิชามาขนาดนี้ไม่เข้าก็บ้าแล้วฮะ ไม้แรกนะฮะ ดอกนี้คูณ6ไป คูณ6คูณ7คูณ8วายเข้าสวยมากครับเพื่อนๆ ไม้แรกยังขนาดนี้ 1,300 นะฮะ เหลือ6ครั้งยังไง scatter โอ้โห scatter 3อันเมื่อกี้โคตรเสียดายเลยนะฮะ เอ้ยดอกนี้มันวงวงเวงเวงจะมาไหม scatter ซ้อน scatter หรือเปล่าโอ้โหเพื่อนๆจะมีใครให้แบบนี้อีกไหมเป็นไง scatter เพิ่มไปอีก13 ครั้งนะครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
โอ้โห ดอกนี้ ถ้าไม่ถึงหมื่นไม่รู้จะว่าไงแล้วนะฮะถ้าไม่ถึงหมื่นเฮียขอปิดช่องเลยแล้วกันนะฮะเพื่อนๆ จะเป็นยังไงโอ้โห มันเกินไปแล้วฮะอะไรมันจะขนาดนั้น เราได้หมุนฟรีไป20กว่าครั้งเลยนะฮะ ถ้าไม่ถึงหมื่นเฮียขอปิดช่องลบเฮียตี้ออกจาก โลกนี้ไปเลยก็แล้วกัน มาดูว่า17ครั้งที่เหลือเฮียจะได้สักเท่าไหร่นะฮะ มาลุ้นเอาใจช่วยไปพร้อมๆกันนะฮะเพื่อน วันนี้เฮียตี้กลับมาอีกครั้งนะฮะ แต่ว่ามันเงียบซะเฮียตกใจนะฮะตอนนี้เข้าไปที่คูณ14แล้วนะครับ คูณ16หอม คูณ18นะฮะ คูณ20เข้าไปสิครับ อย่าให้เฮียเกิดอย่าให้เฮียเกิดเฮียบอกไว้ก่อน อย่าให้เฮียได้เกิด 6,286 บาทเฮียทำได้แล้วนะฮะ 10,000 ไปนะฮะถ้า scatter เข้าอีกไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะ อ๋อไม่มานะฮะแต่ก็ไม่เป็นไรนะแค่นี้ก็ คูณ26ไปแล้วนะครับ เหลือหมุนฟรีอีกเป็น10นะครับเพื่อนๆ ก็ สมแก่การ ที่เฮียกลับมานะฮะถือว่าคุ้มค่ามากเลยนะฮะ นี่เป็นครั้งแรกนะครับ สำหรับใครที่อยากตามเฮียนะฮะ หาข้อมูลเอาเองแล้วกันนะฮะ เฮียไม่อยากบอกว่าเฮียเล่นที่ไหนนะฮะแต่มันแตกดีจริงๆนะฮะ เดี๋ยวเฮียจะปักหมุดไว้ให้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ดูเฮียอยู่นะฮะ คูณ34ไปดิ โอ้โห 5,200 ฮะ